ขอสวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่งานค่ะ Grand Opening ที่เราเปิดตัวบริษัทร่วมกันวันนี้นะคะ เป็นโอกาสมาก ๆ ค่ะ ที่วันนี้ค่ะ ไก่บอกเลยว่า The Happiness ค่ะ ยังเป็นโอกาสมาก ๆสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วไก่ขอยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านดัง ๆ ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสร้างด้วยกันนะครับ วันนี้คือรู้สึกเลยว่ามันเป็นเกินเกินฝันนะครับ ที่จริงผมฝันไว้นะครับ ว่าประมาณอายุสัก สี่สิบแปด ปี ตอนนี้ สี่สิบสาม มันเร็วเกินฝันไป สาม ปี แต่วันนี้มันคือความโชคดีนะครับ ที่ทุกคนนะครับมาอยู่ร่วมกันนะครับ
สิ่งที่ท่าน President และ ซี อี โอ เน้นย้ำกับกิ่งเลยก็คือ ขอให้สินค้าตัวนี้มันดีแบบเต็มปากเต็มคำที่ทุกๆคนเนี่ยเป็นสารอาหารที่ทุกคนจำเป็นและควรต้องได้รับ เพื่อการมีอะไรที่มันเสื่อมให้ซ่อมให้ฟื้นฟู อะไรที่มันคงสภาพต้องทำให้มันคงสภาพถัดไป
เราจะนับหนึ่งจนถึงที่สุดกัน เราจะนับหนึ่งจนถึงที่สุดครับ สามปีนี้เราจะวิ่งแบบไม่หยุดได้ไม่ได้ ยอมเหนื่อยสามปีได้ไหม เพราะไม่เหนื่อยที่นี่ก็ต้องเหนื่อยที่อื่นอยู่ดีครับพี่
จริงๆเนี่ยผมได้โจทย์มาจากพี่วินเหมือนได้โจทย์อีกแล้วนะครับได้โจทย์มาจากพี่วินเหมือนกันว่าเฮ้ยวุฒิทำไงที่จะทำให้ The Hap เนี่ยนะครับสามารถวางแผนตัวบริษัทเนี่ยให้ไปถึงอนาคตได้ยาวๆ และรองรับ ธุรกิจที่มาจากอนาคตเนี่ยได้ยาวๆนะครับจริงๆแล้วจะบอกว่าเราเองเนี่ยก่อนที่เราเริ่มการทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ทางการตลาดโดยปกติเนี่ยแหละนะครับไม่ว่าจะห้าอย่างเนี้ยวิเคราะห์ทางการ วิเคราะห์ในแง่ของบริษัทนะครับว่าทำไปทำไมทำไปแล้วได้อะไรนะครับไปจนถึงวิเคราะห์คู่แข่งนะครับจนถึงเป้าหมายของตัวเอง
วันนี้ไก่ขอขอบคุณทุกท่านที่นี่คือโอกาสของเราจริงๆในยุคนี้ค่ะที่บอกเลยว่านะ การแข่งขันสูงมากๆ แต่นะคะเรามีเครื่องมือที่ช่วยท่านขอแค่ท่านเชื่อเรามีรถแมพที่ทำให้ท่านสำเร็จได้แล้วเราจะเติบโตไปด้วยการใช้หลักการค่ะความรู้ที่ถูกต้องเท่านั้นค่ะที่เป็นยันกันเจ๊งและวันนี้ค่ะที่ The Happiness จะให้ท่านค่ะรู้ค่ะว่าที่นี่สุขกายสุขใจค่ะรวยสุขแน่นอนค่ะร่วมสร้างความสุขไปกับเราค่ะขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ